โยมนั่งโซฟาเลยนะโซฟาเลยนั่งโซฟาเลย วันนี้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ศรีประสงค์ ได้มาถวายภัตตาหารเพล ตั้งใจมานะชักชวนกันมาทำบุญ คุณขออนุญาตนะชื่ออะไรนะ
เจนค่ะ
เจนคนนั้นก็
นอมค่ะ
รอง
นอม
นอม
ค่ะ
ก็ตอบ
ชื่อหนิงค่ะ
หญิง
หนิง
หนิง
ค่ะ
แล้วก็
ชื่อโหน่งค่ะ
ชื่อโหน่งสาธุสาธุ โอ้สาธุตั้งใจวันนี้โยมก็มาถวายภัตตาหารเพล เพื่อให้ได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์ขอให้คุณโยม ทั้งสี่ท่านกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลนะ ว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาตามนะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้า ขอถวายภัตตาหาร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และ
พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วน
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุข
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ สาธุสาธุ ตัวน้ำนะ มีครบแล้ว ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พ ลังสาธุสาธุโมทนาบุญกับคุณโยมทั้งสามทั้งสี่ท่านนะ ตั้งใจมาถวายเพลวันนี้สาธุสาธุ